แชร์แข่งหน้าตัวเองคิดได้ไง
เจ้าชนะแล้ว
yes ชนะอีกแล้ว สุดท้ายละ <coughs> นี้เรามาเจอบอสใหญ่กันว่าจะเป็นใครครับ ผมเดาว่าเป็น mage อีก เซล หมาผมชื่อดีเซลนะ เผื่อใครยังไม่รู้ <coughs> อันนี้คือบอสใหญ่ครับ รับรองบอสใหญ่ต้องเป็น mage ในฟาเรียนก็แย่แล้ว มาดู mage ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โหสิบสามสิบเอ็ดสามเนี่ยผมก็โอเค rogue เจอเจอกับ rogue ว้าว ได้
ระวังตัวให้ดี ไม่ต้องห่วง
ได้ออนสเกลเกอร์ขึ้นมือ แถมเราเป็นฝ่ายได้เริ่มทีหลัง เก็บดาร์สเกลเกอร์ไว้ ไพ่แย่ และดูเขาจะเล่น turn หนึ่งได้ด้วยนะ สวยละตู โอ้ สมกับเป็นบอสใหญ่ โหดสมชื่อ โหดสมชื่อเว้ย
ลุย
โอ้โห
เลย
นี่คุณบังคับผมเลยเนี่ย ผมให้เขามีอาวุธ damage สองไม่ได้ ผ่าน ถือว่าคนนี้ผ่าน น่ากลัวใช้ได้ แมงมุมเหรอ ฆ่าไม่ได้ด้วยสิ ไพ่ผมแย่มากเลย
ลุยเลย
สมกับเป็นบอสใหญ่ครับ เขาทำให้เราเนี่ย <laughs> ไม่สามารถเล่นอะไรได้เลย สอง turn ติด แล้วเขาได้ตั้งบอร์ดก่อน Spider Tank มา ซ่อมอันตราย อันตรายจริงๆ ไม่ได้พูดเล่นๆเลยนะ อันตรายจริงๆ ทุกคนครับ เปอร์เซ็นต์แพ้มาเยอะแยะเลยแหละ ผมต้องลงที่เป็นสี่เท่านั้นอ่ะ ผมไม่สามารถลงสอง ไม่สามารถลงตัวนี้ตัวนี้ได้ ผมต้องเล่นตัวที่เป็นแบบพลังชีวิตสี่เท่านั้น อืม
ยังไงดี
จะดีหรือเปล่า นี่มันเป็น combo ที่ทำจ่ายสามมั้ง ผมไม่แน่ใจว่าไอ อาวุธที่มันได้จากเจ้าซ่อมเนี่ยมันคืออะไร ตรงก็เป็นบอส
อืม
สมกับเป็นบอสจริงๆ คือถ้าผมจะเล่นหุ่นแมงมุม ผมเล่นเจ้านี้ก็ไม่ต่างกันเนี่ย หุ่นแมงมุมยังทำ combo ได้ เขาคือผมร่างมืดแล้ว ได้ แค่ผมจัดการก็พอใช่ไหมล่ะ
ต้องรีบเลือกแล้ว
คิดเยอะหน่อยนะ
อืม
<coughs> เดี๋ยวจะใกล้จะถึง turn ที่ผมสามารถใช้ Dark Iron Skulker ได้แล้ว โอ้โห โอ้สาย face ครับสาย face ธรรมดาที่ไหน โอ้สาย face <coughs> น่าเกลียดจริงๆสาย face คนนี้ face บ้าง <laughs> เราให้เขารู้แผนเราไม่ได้ face มา face มา ได้แล้ว ถึง turn พลิกบอร์ดแล้วครับ turn พลิกบอร์ดเลยอะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ พลิกบอร์ด the series มันก็แค่นี้ <coughs> ผมรอจังหวะนี้อยู่เลยล่ะคุณ <coughs> สกปรก
ลุยเลยนะ
แน่
ลุยเลยนะ
แน่ แน่ ตีไปก็ได้ ผมโดนอีกสอง damage เนี่ยแบบเขามีห้า damage นะ สอง turn กับอีก damage นิดนึงผมจะตายแต่ผมสามารถสร้าง taunt กับใบเขาได้อยู่ โอ้ย ยังจะ face อยู่ครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เราคุมเมืองนี้
เป็น ไอเนี้ยเป็น
ไป
ใบนี้หายไปแล้ว สวยแล้วมันเยอะจังเลยอ่ะหยุดเยอะได้แล้ว ห้ามเยอะครับ ผมต้อง trade นะเนี่ย ผมต้อง trade Give me a quest Give me a quest ถ้าอยากชนะก็ต้อง Give me a quest เนี่ยแหละ
อยากทำภารกิจจัง ปล้นสมบัติมา
trade ให้ได้เยอะที่สุด
ลุยเลยนะ
อืม อืม โอเคพลังชีวิตเราเหลือน้อยก็จริง แต่คุณก็อย่าประมาทผมนะครับ คุณห้ามประมาทผมนะคุณอลักซ์ คุณเป็นบอสใหญ่อะคุณทำตัวสมกับเป็นบอสใหญ่ดีแต่คุณอย่าประมาทผมแล้วกัน ลองโจก่อนไหมอะ
อืม
ลองโจก่อนเชื่อผม ถ้าคุณไม่มีอะไรเล่นลองโจโอ้โหโสโครกจริงๆ สัตว์โสโครก มันถึงชื่อมันนะหมายถึงชื่อมัน แต่เราฆ่ามันได้นะอืม เราฆ่ามันได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเยี่ยมเราสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้ เยี่ยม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 เนี่ยสามใบนี้ไง Give me a quest
ชัยชนะและสิวนะ รับภารกิจแล้ว
ชิม เจ็บอยู่อะ มาเลยไอ้เจ้าไอ้ซ่อมสามสองอะไรนั่นน่ะมาเลย คุณไหนห้า damage อะ ก็เหนื่อยอยู่นะ
หนึ่งสอง หนึ่ง
Yes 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 เมื่อกี้เมื่อกี้ลุ้นอยู่เมื่อกี้ลุ้นอยู่ชนะแล้ว โอ้โห หืมหก เจ็ดแปดใช่ ลุ้นอยู่ Yeah ว้า Give me a quest
รับภารกิจแล้ว
ร้ายกาจ
Yes มีคนบอกสิบสอง สองตอนแรกใครสักคนหนึ่งอ่ะมีคนหนึ่งบอกอยู่ขอบคุณมากครับถูกต้องครับสิบสอง สอง คุณเดาได้เก่งมากมีคนหนึ่งเชียร์ผมอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นอ่ะคนอื่นศูนย์ สามอย่างมากจะวินประมาณสี่แต่ละคนนะ แต่อย่ามันไม่ธรรมดาครับโอ้โห Give me a quest เนี่ย